นับสนุนโดยเว็บดูบอลสดฟรี ไม่มีโฆษณากั้น ไม่มีกระตุก ดูบอลออนไลน์ครบทุกลีกดังวันนี้พร้อมกันฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ต้องที่ดูบอลเก้าสิบ ดอทคอม สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับผมที่อ่าเราได้เจอกันนะครับผมอ่าผมขอแนะนำตัวแล้วกันนะครับผมเซียนหรั่งฟันธงนะครับผมก็จะมีแนวทางดีๆนะครับแนวเชิงวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับทีเด็ดบอลนะครับผมก็จะเป็นทีเด็ดวันละหนึ่งตัวนะครับผมทีเด็ดบอลเต็งพูดง่ายๆนะครับผมวันนี้ก็จะขอหยิบ อ่าทีเด็ดให้กินอิ่มๆกันเลยนะครับก็จะเป็นคู่อ่าบอลโลกนะครับผมคู่ระหว่างอ่า อิสราเอลนะครับผมกับเอสโตเนียนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มโซนยุโรปนะครับกลุ่ม ไอ นะครับผมเป็นอาการอ่ารอบคัดเลือกนะครับบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับผม ซึ่งวันนี้อ่าเราก็จะมาอ่าดูสถิติต่างๆนะครับผมมาที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับโดยสถิติที่เคยพบกันทั้งสองทีมนะครับผม อ่าก็จะเป็นอิสราเอลชนะออสโตเนียไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับผม อ่าแล้วก็ย้อนไปอีกทีนึงนะครับปีอ่า อ่า ปีศูนย์แปดนะครับผมพูดง่ายๆนะครับอ่าเอสโตเนียนะครับแพ้อิสราเอลไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ปีอ่าเก้าเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้านะครับก็ อิสราเอลชนะอ่าเอสโตเนียไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งสถิติพบกันก็จะเห็นได้หลักๆนะครับสองต่อหนึ่งก็จะเป็นอิสราเอลนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับผม มาดูในส่วนของฟอร์มห้านัดล่าสุดในในรายการนี้นะครับในส่วนของทีมอย่างอิสราเอลนะครับผมอ่าก็ชนะหมู่เกาะ เกาเฟโลมาสามต่อสองนะครับผมแพ้ให้กับออสเตรียไปสองต่อสี่นะครับชนะมอสโดวาไปสองต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็แพ้ให้สกอตแลนด์นะครับผมไปที่สองประตูต่อสามนะครับแพ้ให้กับเดนมาร์กไปโอ้โหถึงห้าประตูเลยครับห้าประตูต่อศูนย์นะครับผม ถัดมานะครับผมในส่วนของเอสโตเนียนะครับผมอ่าก็จะเป็นแพ้ให้กับเช็กไปนะครับผมสองต่อศูนย์นะครับผมชนะเบลเยียมไปสามต่อหนึ่งนะครับแพ้เวลไปนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับชนะเบลารุสมาสองต่อศูนย์นะครับแล้วก็เสมอกับเวลมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผม ซึ่งอ่าหลักๆฟอร์มคู่นี้ก็ดูจากสถิติห้านัดหลังสุดนะครับในส่วนของอิสราเอลก็ชนะมาแค่สองนัดนะครับในในในสิ่งที่เจอมาห้านัดนะครับล่าสุดนะครับอ่าแล้วก็แพ้ไปสามนัดนะครับส่วนของเอสโตเนียเนี่ยก็ถือว่าอ่ายิงได้เยอะเหมือนกันนะครับผมก็อ่าชนะเท่ากันครับ สองเกมล่าสุดแล้วก็อ่าแพ้มาสองเสมอหนึ่งนะครับผม ถัดมาในส่วนของอ่า ฟอร์มนะครับผมอ่าฟอร์มที่ อ่าของอิสราเอลนะครับอ่าในส่วนของเกมที่ได้ที่เจอกันเนี่ยนะครับผมอิสราเอลเนี่ยต้องเสียมิเกลวิเตอร์นะครับผมแล้วก็เดียซาบาแล้วก็โดเลฟฮาซิซ่านะครับผมสามผู้เล่นที่ถอดตัวนะครับผมจากอ่า สองรายการแรกนะครับผมก็จะมีพูดง่ายๆครับมีการบาดเจ็บนะครับผมส่วนอ่าเอมรี่เกลเซอร์นะครับมีลุ้นกลับมาเบียดนะครับกับดานิเอลเปเรสนะครับเฝ้าเสาหลังพลาดรับใช้ทีมชาตินัดที่แล้วนะครับผมเพราะสภาพร่างกายนะครับผมขณะที่ลอยเลวิโบนะครับกลับมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่นะครับผมและกลับมาออกสตาร์ทตัวจริง ในตำแหน่งของแบ็กซ้ายนะครับส่วนกองหน้าจะเป็นเมาเนอร์นะครับโซโลมอนนะครับผมก็ยังเป็นตัวเลือกแรกนะครับในการจบสกอร์นะครับผมก็ถือว่ายิงได้ดีนะครับสำหรับกองหน้าตัวนี้นะครับจี๊ดจ๊าดกันไปเลยนะครับผม ถัดมาในส่วนของออสโตเนียนะครับอ่าไม่ได้เรียกตัวในส่วนของอ่าเซเกเซนยอฟนะครับกองหน้าตัวเก่ากลับมา ติดทีมชาตินะครับไม่ได้เรียกตัวเข้ามานะครับซึ่งถ้าได้ตัวนี้มาก็โอ้มีลุ้นเหมือนกันนะครับผมส่วนอ่ากำลังหลักอย่างคาร์ลอสยาคอบไฮนะครับผมก็คือมือกาวยังเฝ้าเสานะครับส่วนกองหน้าก็จะเป็นเฮนรี่นะครับเอเนอร์นะครับที่ย้ายไปเล่นให้กับลีกฮ่องกงนะครับอาจจะต้องอ่าแข่งกับอเล็กซ์เทมนะครับลาตะอ่าลาตะข่ายนะครับส่วนกองกลางมีอ่ามัสซิอัตนะครับคาอิสนะครับ ห้องเครื่องที่สำคัญคอยยืมคุมเกมนะครับผม ในส่วนของทัศนคตินะครับก็อ่าเปิดมานะครับผมก็อาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งจุด ห้านะครับผมในส่วนของอ่าครึ่งสนามเปิดมานะครับอืมนะครับผมในส่วนที่ผมมองนะครับก็อ่าผมเวให้ในส่วนของอิสราเอลนะครับผมซึ่งอ่าเจอกันมาสามเกมล่าสุดนี่ก็ประตูได้เสียนะครับผมก็เห็นได้ชัดนะครับว่าอิสราเอลนี่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับผมซึ่งทำให้อ่าไม่ต้องคิดมากเลยครับคู่นี้นะครับ เซียนหรั่งนะครับผมแนะนำทันทีเลยครับผมแบบ ไม่มีกักนะครับผม ฟันธงไปเลยครับผมกับอิสราเอลนะครับใน เรทนะครับผม หนึ่งจุดสองห้า นะครับผมผลสกอร์ที่คาดไว้นะครับผมก็มีสองลูกบวกแน่นอนครับอิสราเอลลงเป็นยิงครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับอ่า ใครที่ยังติดตามฝาก ฝากกด Subscribe นะครับกดอ่าติดตามนะครับหรือคอมเมนต์ได้นะครับผมที่อ่าช่อง YouTube นะครับดูบอลเก้าสิบนะครับผมหรือจะไปติดตามได้ที่เพจ Facebook นะครับดูบอลเก้าสิบนะครับผมหรือใครอยากดูบอลสดนะครับผมดูบอลออนไลน์ฟรีๆไม่มีโฆษณาครับ ต้องที่ ดับเบิลยู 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 นะครับผม ดูบอลเก้าสิบ ดอท คอม นะครับผมติดตามเราได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดยเว็บดูบอลสดฟรีไม่มีโฆษณากั้นไม่มีกระตุกดูบอลออนไลน์ครบทุกลีกดังวันนี้พร้อมกันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆต้องที่ดูบอลเก้าสิบ ดอท คอม